ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สะเทือนวงการฟุตบอลไทย จู๊ด เบลล์ตอบแล้วจะเล่นให้กับทีมชาติใด โดยงานนี้ผมถึงกับสะเทือนวงการฟุตบอลไทยกันเลยนะฮะ เมื่อทางจู๊ด เบลล์คนนี้ออกมาพูดแล้วว่าเขาจะเล่นให้กับทีมชาติไหนกันแน่โดยสร้างความฮือฮาต่อวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากมาย หลังเจ้าหนูจู๊ด เบลล์กองหน้าอายุน้อยหมายเลขเก้าของสโมสรเชลซี ได้สัมภาษณ์ในอังกฤษกับสื่อว่าในอนาคตนั้นตัวเขาคนนี้พร้อมจะเล่นให้กับทีมชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเอาสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากมาย เนื่องจากตำแหน่งศูนย์หน้าเป็นตำแหน่งที่ทีมชาติไทยกำลังหาผู้เล่นศักยภาพสูงตำแหน่งนี้มาโดยตลอดนะฮะ อีกทั้งธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่กำลังค้าแข้งกับทีมดังของเจลีกของญี่ปุ่นทีมชิมิสึเอสเพาก็กำลังจะวางมือในนามทีมชาติในเร็วๆนี้ ซึ่งนั่นถือเป็นโอกาสดีเป็นอย่างมากมาย หากทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะจะได้เจ้าหนูจู๊ด เบลล์คนนี้กองหน้าจอมถล่มประตูมายืนในแดนหน้าให้กับทีมชาติไทยในเร็ววันนี้ ทั้งนี้เจ้าหนูจู๊ด เบลล์กองหน้าลูกครึ่งไทยวัย สิบหก ปีรายนี้ ลงสนามกับทีมเชลซี ยู สิบแปด ปี ในฤดูกาลนี้ไปแล้วทั้งหมด แปด นัด ยิงไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ประตู ขอติดตามผลงานและก็ลุ้นได้เลยนะฮะว่าเขาจะลงสนามกับทางทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอน โดยเจ้าหนูจู๊ด เบลล์ยังระบุอีกว่าชื่นชอบอาหารไทยนะ และก็ชอบบรรยากาศที่เมืองไทยเป็นอย่างมากมายเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยนะครับผม ที่เจ้าหนูจู๊ด เบลล์คนนี้ตอบตกลงแล้วว่าเขาจะมาเล่นให้กับทางทีมชาติไทยอย่างแท้แน่นอนนะฮะ รอต้อนรับการมาของเขาได้เลย และจะได้อยู่ในยุคของอาจารย์นิชิโนะอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะ เชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้าหนูจู๊ด เบลล์คนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ประธานซัปโปโรพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลแม้จะเจอวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ก็ตาม โดยกันนี้ควันหลงในเกมที่ทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นเล่นในรังเหย้านัดสุดท้ายพ่ายกับทางเซเลโซโซก้าไปหนึ่งต่อสาม โดยสโมสรได้จัดวิธีขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนบอลที่อยู่รอบสนามการแข่งขัน เพื่อแสดงความขอบคุณต่อแฟนๆที่สนับสนุนตลอดในฤดูกาลนี้นะฮะ โดยประธานสโมสรซัปโปโรได้เผยมาว่าเนื่องจากไวรัสโคโรนาทำให้การจัดการแข่งขันต่างๆนั้นค่อนข้างจะยากลำบากหน่อยนะ แต่ก็ไม่กังวลนะฮะ เราพร้อมจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้สนับสนุนทีมทุกๆคนอยู่แล้ว โดยกันที่ทางโยชิคาสึโนโมมุระนะฮะประธานสโมสรคอนซาเล่วัย สิบแปด ปีคนนี้ได้เผยมาว่าตอนนี้ทุกสโมสรเหมือนกัน เนื่องจากสถานการณ์โคโรนาไวรัสมันค่อนข้างยากในการจัดระบบต่างๆนะ แต่เราจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราพร้อมจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้สนับสนุนของเราทุกๆคนกันเลยทีเดียว สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปของทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นจะบุกไปเยือนโออิตะทริตะในวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้จะเตะกันเวลา สิบสามนาฬิกายิงสดทางสยามสปอร์ตเช่นเดิมครับใครแฟนพวกเขาทำติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้ศึกเจลีกยังไม่จบนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สามทีมไทยลีกลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เข้าชิงศึกช้าง เอฟ เอ คัพเมืองทองรอแชมป์หนแรกของเขา โดยงานนี้ช้าง เอฟ เอ คัพนะผม สองพันยี่สิบ ถ้วยน็อกเอาท์ที่เตะผ่านสายตาแฟนบอลไปทั้งหมด สิบห้า จากทั้งหมด สิบหก คู่นะครับของรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเมื่อวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเหลือคู่ตกค้างอีกเกมก็คือสิงห์เชียงรายเต็ดกับทางสุโขทัยรอกำหนดวันแข่งขันอีกทีโดยรอบ สิบหก ทีมนั้นจะจับฉลากวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้และจะเตะวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้านั่นเอง โดยแชมป์รายการนี้จะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนสโมสรจากไทยนะฮะไปเล่นรอบเพย์ออฟ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดผลจากรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายที่ผ่านมานั้นมีทีมจากสามลีกที่ผ่านเข้ารอบมาได้ประกอบไปด้วยไทยลีกเก้าทีมยังไม่รวมผู้ชนะระหว่างสองทีมจากไทยลีกที่เจอกันระหว่างทางสิงห์เชียงรายเต็ดกับทางสุโขทัยอีกหนึ่งคู่โดยเก้าทีมจากไทยลีกหนึ่งที่ทะลุเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง บุรีรัมย์ สอง ตราด เอฟ ซี สาม การท่าเรือ เอฟ ซี สี่ สุพรรณบุรี เอฟ ซี ห้า ทรูแบงคอกยูไนเต็ด หก สมุทรปราการซิตี้ เจ็ด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แปด ชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็เก้านะผมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะฮะ โดยมีสามทีมที่ไม่เคยผ่านเข้าชิงรายการนี้มาก่อนเลยก็คือตราด เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และก็สมุทรปราการซิตี้ที่เหลือจากไทยลีกหนึ่งนั้นเคยเข้าชิงแล้วและบางทีมก็เคยคว้าแชมป์ได้แล้วแต่ทีมที่เคยเข้าชิงถึงสามหนแต่ยังไม่สามารถลบอาถรรพ์ได้และคว้าแชมป์ได้เลยก็คือ เอส ซี จี เมืองทองนั่นเอง โดยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมามีถ้วยน็อกเอาท์ที่เมืองไทยกลับมาเตะกันอีกครั้งนั้นเคยมีทีมไหนเป็นแชมป์กันบ้างและทีมไหนบ้างที่เคยเข้าชิงไปดูกันเลยครับ เริ่มจากปี ห้าสอง นะฮะก็จะเป็นแชมป์การท่าเรือส่วนรองแชมป์ก็จะเป็นเทโรศาสนะ ปี ห้าสาม ชลบุรี เอฟ ซี เป็นแชมป์ส่วนรองแชมป์จะเป็นเมืองทอง ปี ห้าสี่ บุรีรัมย์เป็นแชมป์เมืองทองเป็นรองแชมป์ ปี ห้าห้า บุรีรัมย์เป็นแชมป์อาร์มี่เป็นรองแชมป์ ปี ห้าหก บุรีรัมย์เป็นแชมป์บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เป็นรองแชมป์ ปี ห้าเจ็ด บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี เป็นรองแชมป์ ปี ห้าแปด บุรีรัมย์เป็นแชมป์เมืองทองเป็นรองแชมป์ ปี ห้าเก้า ราชบุรีมิตรผลสุโขทัยชลบุรีชัยนาทเป็นแชมป์ร่วมกันนะฮะ โดยปี หกสิบ ก็เป็นสิงห์เชียงรายนะผมที่เป็นแชมป์ ส่วนทางแบงคอกก็เป็นรองแชมป์ ปี หกหนึ่ง สิงห์เชียงรายเป็นแชมป์บุรีรัมย์เป็นรองแชมป์ และก็ปี หกสอง การท่าเรือเป็นแชมป์ราชบุรีมิตรผลเป็นรองแชมป์ สรุปทีมที่เคยเข้าชิงนะฮะผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะฮะบุรีรัมย์ห้าครั้ง เอส ซี จี เมืองทองสามครั้งชลบุรีสองครั้งบางกอกกล๊าสสองครั้ง สิงห์เชียงรายสองครั้งการท่าเรือสองครั้ง บีซีเทโรศาสนะหนึ่งครั้งอาร์มี่ยูไนเต็ดไปหนึ่งครั้งแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งครั้งราชบุรีมิตรผลหนึ่งครั้ง ส่วนทีมที่เคยได้แชมป์นะฮะในรายการนี้ก็จะมี หนึ่ง บุรีรัมย์คว้าไปสี่สมัย สอง ชลบุรีคว้าไปสองสมัยและก็แชมป์ร่วมอีกหนึ่งสมัย และก็จะมีสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสองสมัยและก็การท่าเรืออีกสองสมัย ส่วนอันดับสุดท้ายก็จะเป็นบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับผมคว้าไปหนึ่งสมัยสุโขทัย เอฟ ซี แชมป์ร่วมนะฮะคว้าไปหนึ่งสมัยราชบุรีแชมป์ร่วมหนึ่งสมัยและก็ชนะฮอร์นบิลแชมป์ร่วมนะฮะไปหนึ่งสมัยนั่นเองครับนะฮะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเมืองทองนั้นจะมีโอกาสได้คว้าแชมป์ในปีนี้ไหมเพราะว่าเนี่ยเมืองทองเนี่ยตั้งแต่เข้ารอบช้าง เอฟ เอ คัพมานี่ไม่เคยเป็นแชมป์กับเขาสักทีมีแต่เป็นรองแชมป์ซะส่วนมากนะครับยังไงปีนี้ก็ขอให้เมืองทองก็แล้วกันนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ขจรย้ำแข้งเทพห้ามพลาดเกมใหญ่เปิดบ้านรับบุรีรัมย์ขอสามแต้มได้ไหม ควันหลงหลังเกมจากฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพสองพันยี่สิบ รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายซึ่งทางแข้งเทพทรูแบงคอกภายใต้การกุมทัพของโค้ชแบนชัตวันศรีปานกุนซือใหญ่นำทัพเปิดบ้านชนะเชียงรายซิตี้ทีมในศึกไทยลีกสามด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองพร้อมผ่านเข้าสู่รอบสู่ทีมสุดท้ายกันต่อไป โดยหลังจบเกมขจรเจรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกนั้นได้กล่าวกับนักเตะและก็ทีมงานเกี่ยวกับการแนะนำแฮร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกองหน้าคนใหม่ให้ได้รู้จักกันพร้อมกับได้กล่าวเล็กน้อยด้วยว่าเกมกับทางเชียงรายนั้นก็พลาดเล็กน้อยนะแต่ว่าเกมใหญ่ก็ห้ามพลาดนะอาทิตย์หน้าก็ขอสามแต้มให้จงได้ เอาสามแต้มมาให้ได้นะครั้งนี้ไม่มีอะไรมากมายมาแนะนำให้เพื่อนใหม่ที่ทุกคนได้รู้จักกันอยู่แล้วได้เข้ามาอยู่กับทีมเราหลายๆคนก็รู้กันแล้วขอแสดงความยินดีกับทางแฮร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสที่เข้ามาอยู่กับทีมเราด้วยนะ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทางทรูแบงคอกนั้นในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นะฮะคือการเปิดบ้านรับมือกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ที่สนามทรูสเตเดียมมธรรมศาสตร์รังสิตก็ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับใครแฟนพวกเขาตามติดตามชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้ขอแค่สามคะแนนย้ำนะฮะขอแค่สามคะแนนเท่านั้นถ้าไม่ได้สามคะแนนก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของโค้ชแบนนั้นจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นกันนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บครั่งฟุตบอลไทยครับ